สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูนะครับเนาะ เก่าๆเดิมๆนะครับเป็นรูปถ่ายข้างยันท่านนะนี่นะครับเนาะดูนะครับเนาะ เก่าๆเดิมๆทองยุคนะครับนะถึงยุคครับนะครับเนาะอัดกระจกนะครับนะครับดู พี่นะครับดูความเก่านะครับ หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านะ นี่ครับเลี่ยมก็เก่านะครับนะรูปก็เก่ากระจกก็เก่านะครับนะ นี่นะครับ ก็ได้มาจากจังหวัดตากนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับพี่ นี่นะครับเนาะ นะครับ ดูให้เก่าถึงยุคนะครับเนาะสำคัญนะครับเนาะธรรมชาติความเก่านะครับดูให้เก่าถึงยุคท่านนะครับนี่ นะครับ ก็ดูนะครับเดี๋ยวมาดูในทางการเล่นหาเนาะวินะครับ นี่นะครับ ก็นะครับนั่นนี่ จะเป็นนะวิเห็นไหมครับนะ รูปถ่ายลักษณะต่างๆของหลวงปู่ศุขนะครับนี่นะครับเนาะ ก็จะมี นี่นะครับรูปถ่ายต่างๆนะครับเนาะ นะครับนี่ของผมบานผมจะเป็นรูปนี้นะครับเนาะนี่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เป็นข้างยันนะครับเนาะ รูปถ่ายข้างยันนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับเนี่ยรูปถ่ายข้างยันดูมือท่านนะครับ ดูมือท่านนะครับตรงนี้ นี่นะครับเนาะดูมือท่านนะครับเนาะ ท่านก็จะมีนะครับเนาะนี่เป็นมือสมาธิอะไรก็มีนะครับเนาะนี่ เป็นศิลป์นะครับรูปถ่ายลักษณะต่างๆท่านนะครับตรงนี้ นะครับถึงจะเห็นไหมครับเนาะอันนี้เห็นนะครับอันนี้ไม่มีข้างยันนะครับอันนี้ข้างยันนะครับเนาะ ข้างยันก็จะเป็นอย่างนี้พี่นะครับ เห็นไหมครับมียันอยู่ตรงนี้นะ ครับเขาเรียกข้างยันนะครับบางองค์ก็ไม่มียันเห็นไหมครับเนาะ นะครับก็คือไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ข้างยันเห็นไหมครับเนาะนี่ข้างยันนะครับลูกถ่ายข้างยันนะ อันนี้ไม่มีข้างยันนะครับอันนี้เป็นสมาธินะครับเนาะนะครับ นะผมอยากให้เพื่อนๆพี่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่นะครับเราสังเกตดูนะครับนะ รูปเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันทั้งหมดถูกไหมครับนะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นพัดยศนะครับไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่เพื่อนๆพี่นะครับดูธรรมชาติความเก่า ของรูปครับ นะ จะจืดๆจางๆอันนี้แทบไม่เหลืออะไรละนะครับ นะครับเป็นนะครับสีเสือมันก็นะครับหม่นหมองซีดนะครับธรรมดาของรูปเก่าครับนะครับนี่ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็คือความเก่าถึงยุคนั่นเองเห็นไหมครับนะนี่ นะครับ นะครับก็คือนะครับเก่าถึงยุคนั่นแหละนะครับที่เรารู้กันนะครับ นี่คลาสสิกครับนะครับนี่ ดูนะ ก่อนจะลงกล้องนะครับดูนะครับนี่ ผู้สุขครับนะครับนี่ข้างยัน นะครับเลี่ยมก็เก่านะครับตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็มีในแบบนะครับเนาะนะครับเล่นหานะครับนี่ ข้างยันเห็นไหมครับเนาะ ดูสิสีกระดางกระดาษนะครับเห็นไหมครับสายข้างยันนะครับเนาะเห็นไหมครับ กระดาษกระเดิดกระดาษความซีดนะครับเนาะมันเป็นธรรมดาของรูปเก่าครับนะครับ นี่นะครับองค์ในหนังสือนะครับดูนะครับธรรมชาติของกระดาษเห็นไหมครับเนาะ นี่นะครับแค่รู้ว่านะเป็นหลวงปู่ศุขเนาะนะครับแล้วก็นะครับ ถึงยุคท่านนะครับเนาะก็โอเคแล้วครับนะครับ เก็บสะสมได้แล้วนะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ อุ้ย นี่นะครับเนาะ ก็ดูอีกทีนะพี่นะ นี่เนาะนะครับธรรมชาติความเก่าของกระดาษนะครับนะพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่ความเก่านะครับก็ต้องถึงยุคเห็นไหมครับเนาะนี่อันนี้ยิ่งเหมือนนะครับตรงนี้ รูปก็เหมือนนะครับเนาะธรรมชาติของกระดาษก็เหมือนนี่นะ ครับผมนี่ นะครับ ก็นะครับเนาะ พูดคุยกันทั้งนิดหนึ่งนะครับเนาะวันนี้ก็กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับเนาะเมื่อเช้าก็นะครับไปส่งแม่ยายเนาะนะครับไปส่งแม่ยายที่หมอชิด2นะครับขึ้นรถกลับจังหวัดตากไปเลยนะครับแล้วก็มา กรุงเทพด้วยนะครับก็เลยพาไปเที่ยวทะเลเนาะ2 วัน 1 คืนนะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปส่งเด็กก็เลยไปขึ้นหมอชิดนะส่งกลับบ้านไปแล้วนะครับส่งกลับจังหวัดตากไปแล้วนะครับผมนะก็นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับเนาะ มีเวลาว่างมาพบกันเช่นเคยนะครับ ก็นะครับเนาะ การเนาะนะครับ การชมพระเก็บพระของผมเนี่ยการพูดคุยพระกับเพื่อนๆพี่นะครับนะครับ ผมจะยึดนะครับเนาะในหลักของเหตุและผลในหลักของความรู้ครับนะครับผมจะบอกตลอดนะครับเนาะเมกพัดเก่าเนาะแท้เพราะอะไรนะครับเนาะนะครับ รักเก่าแท้เพราะอะไรเชื่อเก่าแท้เพราะอะไรนะครับธรรมชาติของรูปนะครับเนาะเก่าเพราะอะไรถูกไหมครับ นะครับมันเป็นความรู้นะครับที่นะครับเนาะนะครับคนเล่นพระนะครับเขาเล่นหากันมานมนานมันสืบทอดสืบต่อกันมาครับนะครับเหมือนเขาสอนเราทำนา ถูกไหมครับเหมือนเขาสอนเราเรียนภาษาไทยกอไก่ขอไข่นะครับสระวรรณยุกต์เนาะ นะครับมันเป็นความรู้ที่มันสืบทอดกันมาผมไม่ได้คิดเองครับ นะครับหล่อโบราณเป็นยังไง นะครับเนาะรักเก่าเป็นยังไงมันเป็นที่เซียนยุคเก่าสภากาแฟเขาสืบทอดกันมานะครับมันเป็นความรู้นะครับเมฆพัดเก่าเป็นยังไงนะครับเนาะมันเป็นความรู้ที่สืบทอดกันมา นะครับผมก็เลยนะครับเนาะผมก็เลยเอ๊ะนะครับเนาะผมก็เลยเอ๊ะในสิ่งที่นะผมเคยเล่าให้ฟังนะครับเนาะนะครับที่นะครับเนาะเซียนใหญ่นะครับเนาะเซียนใหญ่บอนะครับอาจารย์บอนะครับที่นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อกันเนาะนะครับที่เขาสัมภาษณ์รายการหนึ่งนะครับ ที่เหรียญพ่อกันเนื้อเงินนะครับเนาะที่นะครับเนาะเขาได้มาจากอาจารย์รอนะครับ เขาได้มาจากอาจารย์รอ500,000เนาะนะครับก็คือนะครับเนาะ อยู่กับอาจารย์รอเขาได้มา10,000นะครับอันนี้เป็นคำบอก เป็นคำสัมภาษณ์ของอาจารย์บอนะครับอาจารย์รอเขาได้มา10,000นะครับเนาะ นะครับ ก็ชื่อเสียงของอาจารย์รอในสมัย19ปีก่อนนะครับเขาพูดว่าใครๆก็กลัวกลัวกลัวอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับกลัวนะครับเนาะแต่นะครับอาจารย์บอเขาก็บอกเขาดูที่พระนะครับมันก็ถูกต้องแล้ว เขาดูที่พระเขาไม่ได้แบบสนใจชื่อเสียงคนนะครับก็เลยซื้อมานะครับเนาะ500,000นะครับแต่พระองค์นั้นนะครับโดนสวดเก๊ ตลอดครับโดนสวดเก๊มาตลอดนะครับจนมาถึงอยู่กับเซียนบอก็สวดเก๊ตลอดเหมือนกันนะครับเนาะ แล้ววันหนึ่งครับนะครับเขาก็ขายเซียนบอก็ขายให้นะครับเนาะเซียนดังคนหนึ่งไป700,000นะครับเงินอะไรก็ไม่ได้นะครับก็หายไปพักหนึ่ง นะครับสักพักเซียนคนนั้นก็โทรมาว่านะครับโดนตีเก๊ก็ขอคืนกับนะครับเซียนบอ นะครับเซียนบอครับนะครับแล้วตอนนี้ครับนะครับ พอวันหนึ่งเซียนบอทำหนังสือออกหนังสือก็เอาพระองค์นั้นไปลงหนังสือก็เลยเป็นพระแท้ นี่แหละครับ ผมก็เลยนะครับนั่นนะครับ คือนะครับก็เลยงงว่าเอาตกลงพระแท้แท้เพราะอะไร แท้เพราะหนังสือนะครับ หนังสือตัวเองเขียน นะครับ มันก็คือประมาณแบบ นะครับมันแท้เพราะ หลักฐานเนาะนะครับหลักของเหตุและผลมันแท้เพราะหลักฐานมันมีหลักฐานนะแต่หลักฐานอันนั้นตัวเองเป็นคนทำขึ้นมานะครับหนังสือตัวเองเป็นคนเขียนขึ้นมาพระตัวเองก็เอาไปลงขึ้นมาแล้วแท้เพราะ อย่างนั้นเหรอนะครับ ถูกไหมครับอ้าวแล้วที่โดนสวดเก๊มาตลอดเซียนทั้งวงการโดนสวดเก๊มาตลอดอย่างนั้นพวกนั้นก็ไม่มีความรู้เลยดี ถูกไหมครับเพราะสวดเก๊ได้ถูกไหมครับเขาก็ต้องมีความรู้ในการเล่นหา นะครับเข้าใจไหมครับ นะครับเนาะมันก็เลยนะครับเนาะมันเหมือนแบบ เป็นทรงผู้ทรงอิทธิพลนะครับเนาะถ้าเปรียบนะครับเนาะถ้าเปรียบเป็นการปกครองมันก็เหมือนคอมมิวนิสต์อ่ะนะครับมึงต้องเชื่อกูอ่ะ กูผู้ยิ่งใหญ่อ่ะเหมือนฮุนเซนอ่ะ นะครับมันไม่ใช่ประชาธิปไตย นะครับทั้งที่วิชาการเล่นพระมันมีสืบทอดมานานนมนานคนอื่นก็เล่นเป็นดูเป็นครับนะครับแต่แค่เขาอยู่ในจุดของเขา นะครับ บางคนไม่ดังนะครับบางคนไม่ดังหลายๆคนเก่งกว่าเซียนดังๆเยอะ นะครับแต่เขาไม่ได้อยู่ในจุดนั้นเท่านั้นเอง นะครับผมก็เลยงงนี่แหละครับนะครับว่านะครับเพราะคำพูดพวกนี้ผมนะครับ ผมไม่ได้พูดเพื่อโจมตีใครอะไรใครนะครับมันเป็นบทสัมภาษณ์นะครับเนาะทุกวันนี้เป็นยุคโซเชียลเนาะนะครับเป็น digital footprint นะครับคำพูดต่างๆมันออกมาจากปากเขาเองอะ นะครับ ไอ้แคตตาล็อกพระเครื่องบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันออกมาจากปากเขาเองครับ นะครับ นั่นแหละครับนะก็คือนะครับแท้เพราะหนังสือรองรับนะครับมีหนังสือรองรับและหนังสือตัวเองนั้นตัวเองทำเองเขียนเอง จำหน่ายเองอ่ะหนังสือเล่มนั้นนะครับ แล้วก็นะครับเนาะเขาก็มองหนังสือว่ามันเป็นแคตตาล็อกพระเครื่องนะครับมันก็เลยนะครับมันก็เลยดู นะครับในหลักของผมก็คือนะครับ มันยังไงอะนะครับแคตตาล็อกก็คือค้าขายเนาะนะครับมันไม่ได้ออกแนวความรู้อะนะครับมันก็เลยดู ความน่าเชื่อถือมันอาจจะแบบ เนาะนะครับเพราะเขามองว่ามันเป็นแคตตาล็อกไงนะครับมันไม่ได้ความรู้เพื่อที่จะนะครับสืบต่อเนาะนะครับสืบต่อสืบทอดกันไป เท่านั้นเองพี่ นะครับความหมายของผมนะครับเราคุยกันด้วยความรู้ครับนะครับเราไม่ใช่นะครับ โกรธโจมตีกันที่ตัวบุคคลเนาะนะครับเนาะความรู้นะครับความรู้มัน เรียนรู้กันได้ นะครับผมนะ ก็เหมือนนะครับเนาะไอ้โลกแบนโลกกลมเนาะนะครับผมว่าก่อนที่เขาจะเปลี่ยนความเชื่อเนี่ยผมว่าคงจะถกเถียงกันน่าดู นะครับแต่ถกเถียงกันด้วยความรู้นะครับมันไม่มีปัญหาหรอกครับนะครับพอมีเหตุและผลหลักฐานขึ้นมามันก็จบ ถูกไหมครับแต่ถ้าไปถกเถียงกันว่าไปถกเถียงกันที่คนเนาะนะ มึงมัน แม่มึงเป็นอย่างนั้นพ่อมึงเป็นอย่างนี้มึงไม่มีเงินมึงจนมึงกระจอก อันนั้นไม่ได้ถกกันด้วยความรู้ครับนะครับ มันโจมตีกันที่ตัวบุคคลครับนะครับ ผมมองว่า มันคนละแนวทางนะครับมันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องนะครับนะเราคุยกันด้วยหลักของเหตุและผล นะครับที่ การเรียนรู้เนาะการสะสมมาสืบทอดกันมาเท่านั้นเองไม่มีนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นข้างยันนะครับอัดกระจกสองหน้านะพี่นะ ดูความเก่าของรูปครับ นี่เห็นไหมครับเก่ากึกเลยเนี่ยข้างยัน กระจกก็เก่ารูปก็เก่านะครับนะ นี่นะ นี่นะครับผมนะ ก็ได้มาจาก ตากนะครับเราไปเที่ยวปีใหม่นะครับนี่นะดูความเก่าเห็นไหมครับข้างยัน นี่นะครับ นี่นะครับเขาเลี่ยมก็เก่านะครับพี่นะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ